แล้วถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดี
เหนื่อยมากเลย
เมื่อย
เมื่อยทั้งใจเมื่อยทั้งกายครับตอนนี้ จะน่าไปกินเขากันซื้อตัวได้เนาะ โอ้ เลี้ยงวัว วัวถือกว่าเลย
ครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งครับพื้นที่ที่เขาเจ้าเผานี่คือเขาเจ้าสิ บ่มีพื้นที่ราบครับเพิ่นก็สิได้อาศัยภูเขาเนี่ยครับใช้ในการปลูกพืชนะครับบ่ว่าสิเป็น ปลูกข้าวปลูกน้ำ ส่วนยางนี่บ่แม่นเอาข้าวแทรกบ่ต่อไป เฮ็ดข้าวแทรก ครึ่งทางมันบ่อ้ายครึ่งอยู่เดะเนาะ
ประมาณนี้อาจจะ
แม่นบ่บ่ครึ่งแม่นบ่ ไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งลักษณะหมู่บ้านของเขาเจ้าครับนี่คือเป็นหมู่บ้านแรกที่เราเห็นในการที่เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งครับ ตอนนี้เราใช้เวลาในการเดินทางไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับพี่น้องครับ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงก็ยังบ่ทันได้ครึ่งทางเลย หมอแล้วล่ะครับ นี่ครับสังเกตเบิ่ง อ่ะบ้านเรือนของเพิ่นนะครับก็สิเป็นทรงเรือนแบบนี้นะครับหลังใหม่หลังโบราณแหน่หลังดั้งเดิมแหน่ เบิ่งหน้าตาแล้วก็สิพี่น้องลาวเทิงเลยล่ะ พี่น้องกะมุเรานี่ล่ะครับ
ตรงตรงคนที่นี่ทางมันจะเป็นห้อมเดียวไปเลย
เออกินเหล้าไหดีตัวน่ะแม่นตัวน่ะเนาะ หน้าแดงจึ่งครึ่ง <laughs> เออผู้สาว
มีเรื่องเลยพากันกิน เออ
ง่ายแท้ โอ้ <laughs> เบิ่งเอาเด้อ ป๊าด จับเบิ่งหน้าโทรศัพท์ก็ได้จ้ะ อู้ ง่ายขนาดครับ เป็นหยังเขาเจ้าคือ ซุ่มกันดีแท้ ผู้สาวฟ้อนหยอกลูก รักรถรักนะ ก่อน
กล้องเร็วปานใด
มองนี่บ่มันคักนะ
ตอนเมื่อกี้ตอนละตอนละมาเมื่อกี้นี่
ตอนมันเล่นบู๊แบบเนาะ
เออ เว้นทางอยู่จะจุดจุดก็
ศึกเดือฟาดศึกเดือฟาด ไม่เสียงกัน
เย้
เราไหวเสียงตี ไอ้ เราไหวเขาเสียงตี ไปให้เราไปซะ น่ะทั้งก่อนทั้งก่อนให้เราไปซะ โอ้ย ไปไปแล้วล่ะ
โอ้ยหมดแล้ว
สู้เขาบ่ได้ดอก ตาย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 
อิ่มขี้ฝุ่น
จีน่าอิ่ม
บูไปก่อนบูไปก่อนละได้เปรียบก็ทางไปนี่เนาะ
จีน่าอิ่มบ่อิ่มฝุ่นบ่
ตายตาย
อิ่ม
ว่าหันคือสิจำบ่จำบ่เนาะ สู้เขาบ่ได้ดอกเขา เรื่อยเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไอ้ ไปเลยไอ้
โอ้
ไอ้โอ้ย โอ้ ศึกสิงหนัง
เอาเวลาเขาเพิ่มก็
โอ้ โอกาสนี้ต้องเอาเนาะ
เออ หัวรถ
ตายตายตาย
โอกาสมีเนี่ยหมดเลิกสถานที่เลยเหรอ
เออ
เออ
มาครับท่านผู้ชมครับเราก็เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ครับเราได้แนมเห็นภูตาลปัตรแล้วครับ เราออกหันอ่าอยู่ที่สี่โมงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อ่า หกโมงสิบสามนาที ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ฮอดบ้านน้องติน่าเที่ยครับเอาเส้นทางให้เบิ่ง ระยะทางประมาณจากกิโลสามสิบกว่ากิโลไปสามสิบ
หกสิบโล
หกสิบโล หกสิบโลใส่เวลาอยู่สองชั่วโมงกว่าครับ ภูตาลปัตร แสดงว่ามันขี้ฝุ่นมันปกบังเนาะมันเลยเห็นบ่ชัดเนาะ
จังว่าเหรอ
มันแม่นบ่เนี่ยมันแม่นอยู่บ่ติน่า
คือว่ามี แมนแมนแต่ว่าคนหลังนี่คือว่า
แต่เก่านี่เขาสิเห็นหน้าตาเขาสิรู้ได้เลย
คันคันโมเมนต์ ตอนเช้านี่ถือว่าอยาก คือว่ามีแนวบังไว้เนี่ย
อืม
มันมันจะบ่เฮ็ดดีจังซี่แหละ
มันสิเป็น
เออ
ลักษณะของมันเลยเนาะ
แม่นแม่นเฮ้ยกันว่ากูนี่แปลกดีว่ะ
อันนี้ก็เบิ่งก็บ่ฮู้เลยว่าแม่นแม่นบ่แม่นซุเที่ยมาก็
อยู่มันเบิ่งขึ้นมาคือกัน
ซุเที่ยมาก็สิจื่อปั๊บเลยเนาะ
เออ
มาครับเข้าสู่เข้าใกล้ภูตาลปัตรแล้วนะครับตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาฮอด จุดหมายปลายทางนะครับก็ คิดฮอดภูตาลปัตรครับโดนเราที่บ่ได้เจอกันนะครับวันนี้ก็ได้มาไกลแล้ว โอ้ยขมับเลยออก
ขอบใจ
ออกสี่โมงฮอดหกโมงสามสิบสอง ลืมหยังบ่ล่ะ
บ่ลืม
หึ
บ่ลืมแล้ว
เบิ่งก่อน เช็คของก็ได้เดี๋ยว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 โอเคเบิ่งได้เด้อหาลืมหยังให้เด้อ ตอนนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาฮอดบ้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> อย่างเซเลยวะ ตาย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  ว้าว บ้านสวยจังเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ครับพี่น้องครับเราก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านน้องติน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ที่นอนพี่เอก็ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยมืด
บนบนนอนไอ้
<laughs> เอ้า
มันประจำ
มาเที่ยวนั่นก็นอนแต่อยู่นี่ใส่แม่ก็พอสวัสดีครับ
เออสบายดี
ครับแม่ได้เจอกันนานฟ้อนเมื่อย
บ่ได้เห็นกันดนเลย
เอาไปใส่ล่ะวันน่ะ
วันไปแป้งกันไปตัดหลังคาเฮือนเขา
ไหนชมบ้านสิหัวแดงเบิด
ยังไม่ได้ขนเครื่องมาอยู่ซ้ำ
ไหนดูอ๋อรถคันใหม่เห็นบ่ติน่าเอามาไว้ดอกเอามานี่ไปนี่บ่
ฮะ
ฝากเขามาไว้นี่บ่
ไป
รถคันใหม่ติน่าหันบ่เนี่ย
อืม
เอามาได้ยังไง
เอามาเลย
ให้เขาแก้มาให้บ่
เออ
เออ
โอ้มีแต่แจเขา
เออ
ยังมีอยู่เลย
เก่งจังเก่งจังเสร็จแล้วบ้านหลังโตอ่ะเดี๋ยวไปลอดตลาดหาแนวอยู่แนวกินกันพี่น้องมาครับพี่น้องครับหลังจากฮอดบ้านฮอดช่องแล้วครับกะใช้เวลาเดินทางแต่แต่เช้าจนค่ำมับเลยนะครับตอนนี้ทุ่มสามสิบสองแล้วเรายังบ่ทันได้กินข้าวครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาฮอดบ้านมื้อแรกนะครับเส้นทางพี่น้องก็คือสิเห็นอยู่ติครับที่ผมถ่ายทอดให้เบิ่งครับรวบรัดขั้นตอนให้พี่น้องเราเบิ่งเป็นช่วงๆครับตอนนี้น้องติน่าก็ทำการอ่ะ
จังแม่นบ่ให้เกียมตัวเลย
<laughs> เมื่อยแม่นบ่เอ้าก็เอาความลำบากนี่ล่ะให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งว่าเรายากส่ำใดกว่าสิมาฮอดเนาะ
อืม
อืมเอาบรรยากาศสดๆเลยบัดนี้หลังจากนี้เราก็สิมีการอ่ากู้มันแม่นบ่ติน่า
อืม
เออบัดนี้สิไปกู้มันซอยนะครับระยะอ่าที่เราเดินทางมาครับพี่น้องครับขอบทางนี่เขาเจ้าก็สิมีมันต้นมียางพารานะครับเพิ่นกำลังปลูกนะครับถือว่าเป็นอาชีพหลักๆของพี่น้องทางนี้แม่แม่กู้แล้วไปของแม่ติน่านะ
กูมันเริ่มกูแล้วเด้
เริ่มกู้แล้ว
อืม
ท่านได้ขายจากเทียไป
ขายหลายขายสองเทื่อนี่เทื่อที่สาม
ได้เทียละประมาณเท่าไหร่
เทื่อละประมาณได้เทื่อละสิบปลายล้านกีบ
สิบ
ก็น่าจะประมาณสองหมื่น
เกือบสองหมื่นบ่ฮอดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
หมื่นแปดหมื่นเก้าอ้าวเอามันของเขาไปเสียไปได้กู้ไปน่ะ
โอ้เบิดแล้วก็เจ้าขุดอันทำอิฐเลย
บ่ อืม
อยู่หันเลยได้
หัวใหญ่บ่ล่ะ
ก็ใหญ่อยู่กะสิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่สิว่าน้อยก็บ่น้อยกะ
ปะปนกันไป
อืม
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้น้องติน่าคั่วปลาก่อนครับค่อยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินข้าวกินน้ำนำกันเฮามื้อนี้คิดฮอดคิดถึงโอ้ได้มาฮอดแล้วก็ลมเย็นดีครับภูตลปัดอากาศสดชื่นดีครับ
อืม
มาครับพี่น้องครับหลังจากที่น้องติน่าทำการคั่วปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็สิทำการกินข้าวนำกันซะก่อนนะครับปรุงน้ำจิ้มกันปื๊ดเอาปลาลงมาอีกละลงเราก็ได้รสนะนะจุ่มจุ่มรสนะ
บ่เอาจุ่มเอาจุ่มกินเอาติป้อยมันก็สิเห็นบ่เอา
อืม มันมันสุกแล้วนะจุ่มลงรสนะ
บ่แบบว่าผู้ใดสิกินก็เอาจุ่มขึ้นสินะ
อืมอืมอืม
อู้ตอนใหญ่ไทยเอ็ดตอย โอ้ย
อืมมาแม่อยากเข้ามาใกล้
ยับเข้ามากิน
ไปนะ
ๆมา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 
ได้นะเข้ามากินได้นี่
เอาแล้วเนาะปลาเขา
มาบ่ต้องเอาดอกแม่
เอาเอานั่งนี่ เพราะ
เอาคนนี้มันมันงามแท้
โอ
โอ้
เสียวอน้เนาะ
สิได้ขอเงินเมื่อแล้ว
<laughs>
พ่อกับแม่ไปเอาน้ำมัน ส่วนเดียวคือมันมืด
บ่
เฮ้
อืม
เออก็ดีแล้วดีแล้ว <laughs> ดีจ้าพ่อแม่ดีนะ
กันอายจะเลี้ยงน้องเท่าไรละเลี้ยง
เขากินเบียร์แล้วนี่ล่ะ
บ่เลี้ยงแล้ว
กินน้ำโคกก็ได้ดอกเนาะติน่า
ต้นสารมันมันเอ็ดมันเอ็ดเทือนผู้เดียวงับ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 อยู่
อืมเอาเอานี่ลงจุ่มให้แม่ไปเลยติน่า ตักแม่เฮ็ดบ่เป็นนี่น่ะ
เป็น
มาพี่น้องมาเอาทั้งพี่เลยแม่เอาทั้งพี่เลย
จุ่มแปะหน่อย อืมจุ่มแปะหน่อย
นะครับบรรยากาศในการกินข้าวกินน้ำน้ำกันนะครับกับตีน่าและกับแม่นะครับ
เอายุงเลย ยุงเอง
สำหรับคลิปนี้ก็
แม่กินบ่น้ำเจียว่
แซ บๆน้ำกัน อืมซิมมันกันเด้อ
พอจะกินบ่
ตีน่าซิมมึงดิ
กินเลยได้บ่นี่
บ่ซิมแม่นบ่ หิวเด้
ปากแห้ง <laughs> เมื่อย
อืม
ผมวิดเลย
อืม
เนาะ
มาพี่น้องครับกินข้าวนำกัน
เก่งเหรอ
หน่อยสิขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องได้บ่เนี่ยครับ เดินทางมาเมื่อยเนาะพี่น้าเนาะ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบเราสิอำลาพาจากซะก่อน
ลาพาจากขอกินข้าวก่อน
มื้ออื่นเฮาสิไปเฮ็ดหยังหลายอย่างหลายแนวอยู่แล้วพี่น้องเฮาจังหาตามติดเบิ่งคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายดีครับ
บายดี